ว
จำไว้นะ
ผมตายแล้วมาคนเดียววันนี้
ผัวกลับบ้านแล้วเหรอ
ไม่รู้ เคยมี
ไม่เคยมี พูดเอง <laughs> ลิซซี่ไม่มีผัว ลิซซี่โสด
โสดค่ะ ห่อหน่อยตายกูเด
นางกับผัว้เลิกกันแล้ว
จีบได้แฟนตายแล้ว
ตายแล้วฉันไม่มีแล้ว มาจีบตามสบาย
ใครจะเอามันไปจี้ก็เอาไปเลย
สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีตอนสวยๆนะคะ ตื่นมาก็ มาบ้านตุยตุยละค่ะ บัดไปใส่นะฮะ ซื้อหัวสมหมูสมหมูบ่แม่นอัว นางตุยตุยก็ไปส่งหินกับผัว ยังบ่ทันได้มานะคะ นางก็เลยสิ ย่างไอ้นี่ก็ ปิ้งอัวทานางค่ะ ปิ้งสมบ่แม่นอัว จะมีภาพยนตร์นำ จี้หนังกินกับหยังบุไม่มาหุ้งบ่น้องไม้ ไม่เห็นน้องหมายหลายวันหายหนังหน้าไปไหนมา
ทำ
ฮะ
ไปเล่นจ้า
ไปเล่นผู้บ่าวทางไหนมา
ว่าพักฝากทั้งน่ะ บ้านโศกแน่นะฝากทองแน่จ้า
ถูกขึ้นมาไปเล่นผู้บ่าวหลายบ้านนะคะ
สวัสดีจ้า
ถือผ้าคาทองมาเลยสิฮู้บ่ว่าผู้ใดเป็นพ่อบาด นะโอ้ยส่งกะห่อละซ้ำ
ไปปักซองไปเต็มเล็บมาแพงดอกจ้า แล้วเขาถึงถือเขาเจ้าใจให้คอยไม่ได้จ่ายหรอกจ้า
นางไปจำสวยมาค่ะ
ผู้บ่าวจ่ายให้
โอ้เขาผูกไปน้ำนั่นแหละจ่ายให้เขามีเงินเนาะเขาหาเงินได้เฮาล่ะหาเงินบ่ได้คือเขา
เขาคือหาเงินง่ายถ้าเขาหาอะไรก็บ่ไปหาน้ำเขาสั่น บอ นี่มาคุ้งบอ
อยากอยากเขาเออไปแต่อยู่
ได้กลับมาสะสะ
จ้า
ท่าละร้อยนี่กำลังมา ได้อะไรนะคะได้แต่
แล้วก็ไปซื้อครีมทาผิวสองร้อยสามห้าบาท แล้วก็ซื้อยางให้ผมเน่
สวยนะคะ
ซื้อหมักแตงโมมากินเด้
อ๋อบักแตงโมห้องก็ขายเบิดว่าหันพันยังไปซื้อบักแตงโมอยู่
เหรอ สบายดี
มืดเออคืออยู่
วันนี้เรามาเป็นแขกรับเชิญ
มาด้วยเหรอ มาตอนไหน
<laughs> วันนี้เรา วันนี้มาก่อนลิซซี่
ไม่ได้มาค่ะผิดกัน
ลิซซี่ ลิซซี่มาก่อน
ผิดกันอย่ามาเว้า
<laughs> พรุ่งนี้เราจะกลับบ้านแล้ว
เชิญ
อืม
กลับทำไม
<laughs> ลิซซี่ให้กลับบ้านพรุ่งนี้
ไม่เคยค่ะไม่ได้ไล่นะคะ
ลิซซี่บอกว่ากลับไปเลยไม่เอาแล้ว
พูดเองเออเอง
<laughs> อ่า ไม่เอาแล้วคนขี้เกียจลิซซี่บอกกลับไปเลย
ก็แล้วแต่
วันนี้ก็ไม่ได้กินข้าวบ้านลิซซี่ก็เลยมากินข้าวบ้านเมสซี่เอา
ซ้ำปกะซ้ำเก่าเลยแหละก็มากินข้าวบ้านหมู่เก่า
<laughs> พรุ่งนี้จะพรุ่งนี้จะให้แม่เสี่ยวไปส่ง
ก็นอนอยู่นี่เลย
<laughs> วันนี้ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามาด้วย
เลยเป็นยังคือบะฮุบมาก
ไม่เป็นไรเราไม่เอาเสื้อผ้าเรากินกินนะ
ลืมทาครีมลืมอบผิวอบผิวก่อน
ว้ายทาครีมลืมบอกผิว
ไปเอาบะฮุงมาสะไปนุ่มหมาย
จ้า อบผิวก่อนทาครีมแล้วต้องอบ
กินกระส้มตำแล้วบ่ฮู้สิกินหยังพี่น้องเอ้ย ส้มตำนี่กินไม่เบื่อไปหารอเบิ่งหน่อไม้กับบ่มี เว้ยร้านเฟอก็บ่ได้ซื้อเฟอมาฝากน้องหมา
ทาครีมเลยต้องอบผิวเจ้าค่ะ
พี่อ้ายเจ้าให้เรากินแต่ผู้เดียว บ่ได้คิดถึงว่าสิมาซื้อมาฝากน้องไม้เลย
งานว่าให้เราพอได้เว้ย
อืม ต่อว่าเราโลด
<laughs>
เรากินอยู่ผู้เดียวของเรา
เออซื้อครีมซื้อซื้อครีมขาวมาใหม่บ่
เขาเจ้าอาหารเจ้าฟื้นคอยซื้อนะคอยพัฒนาท่าคอยแพงไว้
ข่อยสิเอาเงินอยู่ไสซื้อให้น้องมาไอ้ ข่อยมีเงินเพ้อถ้วยเดียว
เป็นไม้เหม็นมักฮู
ซื้อครีมทาทาผิวขาวมาใหม่บ่อันเก่าอ่ะ อันใหม่หวะ
เอาอันใหม่จ้า
โอ้ยอยากเห็นมาให้เบิ่งแหน่
หอมด้วยนะ
ร้อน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 
ไม่ไม่ไม่ใช่น้ำหอมก็ทาครีมแต่นี่ก็หอมนะ
แม่นบ่
นั่งหอดไซแล้วนั่งตุยตุยก็ได้ จักสิพากันไปไซดอกมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย มีทางไปกันนอนกองกันอยู่นี่แล้วค่ะเป็นเมื่อยๆอยู่ ลอยๆ ส่วนไทเท่าก็ไปหาย่าค่ะอยู่ในบ้านนาบวกเลยเนาะ เห็นรถนั่งจอดแพร่อยู่ในเฮือนย่า นั่งสิมาต้มไก่สุย่ากินบ่บุ เดี๋ยวรอตุยตุยมาก่อนนะคะ หนังมันกี่ขานอันนี้ เผาภาพยนตร์ ควันละอุ ปล่อยค่ะเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์นะคะ
ไอชิมันนี่เขาสิมาจักตัวไอชิ
แต่กูสิไปหา
หนูใหญ่ <laughs> คนอุ่นหนูใหญ่ หนูผู้กินกบ
อืม อยากกินแนวจีแนว อันนี้เนาะ โหโห ได้เลยอะ ไม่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  ไม่เบิดแหละ ออกมาพักซะกัน อีทางไหน มันไม่ไหม้ใช่ไหม เอาให้มันไม่ไหม้ใช่ไหม อันนี้มันเป็นมันจังเลยอ่ะ จีอีกอ่ะ แซ่บจ้า แซ่บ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 
ให้เหี่ยวก่อน
เสร็จแล้วนะคะมานะคะ
ให้เหี่ยวก่อน ยังไม่ได้ห้องกินนะมื้อนี้ไม่ได้ห้องกินเท่าไหร่เตอร์ซ้ำ
ส้มตำนะคะวันนี้ไม่ได้ตำเยอะนะคะน้องหมายจับหนึ่งลูก
ไปเอาที่เขากันเด้อ
พ่อคนเกลียดแล้วบ่
จ้าพี่
แล้วก็ ภาพยนตร์นะคะ ภาพยนตร์ ก็ส้มหมูค่ะ อ้าวมา
โอ้ยทอกกับแจ็คทอกกัน
กินแล้วจังทอก
อืม
มาพี่น้องเอ้ยกินข้าว
จ้าสวัสดีจ้าไม่ได้กินข้าวจ้า
วันนี้จนเพี้ยนจนง่ายเลยยังไม่ได้ลงคลิปนะพี่น้องเอ้ย
ทำแล้ว
เลยจ้าค่ะจ้าค่ะจ้า
ไม่ได้หนีไปไหนค่ะ ก็มาบ้านตุยตุยนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย ตุยตุยก็ฮักก็มาแต่
จ้า
ส่งหินน้ำลูกน้ำโผ
ไปส่งหินตั้งแต่เช้าจน โค้งว่าแม่นั่น
ส้มตำก็พอซ้ำแจ่วนะคะไม่ได้ตำหลาย
ไปทางเหนือโค้งทางใต้รถ
แล้วกดอ่ะ
รถเดียวนี่ล่ะ
อืม
ตะกี้เพิ่นว่าบ่ได้ตั้งดอกสิไปหาเลยไม่ล่ะกะเฮา ก็ว่าสิออกวันน้อยนั่นแหละแต่ว่ายังบ่ทันได้ออกเพราะว่าเขาโทรมาให้ส่งก่อน
อืม เหลือนั่นเต๋าเหรอ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วว่าสิ ออกไปหา นั่น คิดว่าคันบ่มีเรียก เดี๋ยวโทรมาก็สิไปกดกบเข้าไปก้นทางร้อย
สมมุติ สมมุติตลาดน่ะ
ไปคนทั้งใจมันนี่
จากนั้นกูอยากไป
ไปทางใดไปเที่ยว
ครับ
หนาเขา
ไปทางใด
อย่างนั้นสิมี
ไปทางใดกันไปขึ้นทั้งทึ่งก็ได้เอาละกันมัน
เพราะนั้นเราเอาละใส่บ่ เอาคุยก่อนแหละ
แล้ว
สกหมูยังบ่แสบตายแล้ว
ก็คิดบ่เบิดดอก
ก็ประมาณจำเฮาดอกไม้
เนาะ ดินการทำมาเนาะ
เมื่อ เมื่อนี้เขามาเด้อจะได้สิบตัวบ่จัก
ลงใหญ่หมองเขาว่ากันได้ทางหัวตีนก็ย่อนลงไปละ
อืม
เป็นยังไง คิดว่าได้บ่ ได้บ่ได้ก็ไปเบิ่งจังสิฮู้เนาะ
ไปไปคุยกับข้าคุยกับไป กูไม่ได้กินหาอยากหา
มอง มองเข้าไปใส่เบ็ดมันเยอะจังแรกที่สุดกบใหญ่
มวนหาไม่ได้มวนกิน
ไปก็ไปเบิ่ง
แซ่บเด้อเจ้ากินแล้วติดใจ
บ่
เนาะ
คนกบเบิ่ง
พิดกันไปจากมาหาแต่ไม่เที่ยวเฮ้ย
ปนกบดูปนหยังกับซีเบิงได้ว่าเขาเจ้าลามนกบ่
ไปให้ยังกันคิดกันเนาะ
มันหมายความว่าอะไรก็อยากถามอยู่พิดกันไปได้แต่อยากไปหาแต่ไม่เที่ยว
พี่ก็เลยคิดว่ามาเที่ยวบ่
เออกินหอดตุ้ยๆว่ะ ไม่มึงปอบเหรอมึงมาตัดสินเหรอ
มันเป็นสลักมีคลองบ่จ้ะ
อืม
เนาะ มันเป็นสลักมีคลองรอบพอเที่ยวบ่
กินหอดน้องไม้หรือเปล่าวะ ฮะ
มันเป็นสลักมีคลองรอบพอเที่ยวบ่
มึงมีของหวีแน่นอน
เราก็อยากไปอยู่หม่องสบายใจแต่ว่าเนาะ
เอออยู่ที่บ้านมันบ่สบายใจ
บ่บ่สบายใจ <laughs>
ของท่านกับสิมีหยังกับมีแต่สลงขาดกับบ่ขาดอยู่แล้วสิมีหยังเออ
ใหญ่จำนงโคมมาอยู่ซะ
คือต่ำสิหน่อยใช่ไหมฮุงอันนี้
แล้วแล้วน้องไม้หูจักกันบ่
เอามามาหน่อยบ่
หือ
จะยังมันหมากบ่
มันคือยังไปต้องพอเจียวเนาะ มันจริงกับแก้เพราะซ้ำห้ามแก้อะไรกับบ่แก้เนาะ แก้แบบเลย
อืม เขาคือโทรมา อืมจะเฮ็ดหยัง ห้องน้ำห้องน้ำ
ไป
เขียว
อืม
เฮ็ดกับข้าวนี่
ที่ห้องน้ำไปใส่
เราก็น่าปวงแบบ
ในวัดนะ
อืม
ไทยแดดไปเห็น
เราว่าเหมือนเขาสาหัสแบบ
เขาเห็นแล้ว
มันก็เลยทุบสับมันเก่า
คือนำตัวออกมาใหม่ อืม เขาแขวดีอยู่มื้อนี้นะแต่ว่านั่งกับแข้งอยู่ได้เนาะ มื้อนี้แขวนั่งก็ดีคือว่านั่งกับแข้งอยู่มื้อนี้
นั่งเหรอ อูตึง
ยำนุ่ยว่ากระแตก็คือว่าแข้งอยู่ก็กินได้อยู่
โอ้ เสือเม้นมาละ มันจะกินหนัง ส่งกูยังอยู่ตัวหนึ่งในหนองพัฒนา
ยังอยู่ในธงอะคันบ่ทันนุ่งอะ
สิไปแก้ตัวนี้ออกมันหัก หักพุ่งสลึกเกิน
หักจริง
ฉันจีบ่เป็นตะกินคือดังกำบ่
โอ้ยก็เป็นตากว่านักกรรมพุ่นแหละนักกรรมมันก็บ่ได้ทับคือฉันนี่จี้ห้ามๆล่ะกิน
อืมปีใหม่เพราะ
อืมป่นป่นตอนนั้นว่าเป็นตาฉันบ่อยาก
คนยัง
ป่นหยัง
ความจริงว่าก็คันบ่กระปูกับนกคันบ่นกกับหนูไปสิอยาก
ฮะ ป่นหยัง
จะอีเมียปน
ผมเรื่องนี้ไปสิกิน
ป่นร่วมมิตรบ่
แจง
ทั้งนก ทั้งนกทั้งหนูบ่ได้เอาปั้นข้าวลงไปใกล้ได้คะแนนนั้นได้
ป่นข้างคกบ่จัก
ชิมเบิ่ง
บ่รวม บ่รวมเม็ด
หมอ
เด็กก็ฮู้
เว้ารถเฮาเฮาถามว่าป่นหยังก็บ่รู้จักว่าป่นหยังแต่เฮา
เอาอีแม่
ไผสิอยากกินเนาะ
ซิ
ปนกบมาแล้ว
อีแม่ปนกันยังว่าเขาบ่ได้ปนบ่ได้ฮู้เหรอ
ปนปน
ไผสิอยากกินเนาะย้านเบื่อ
ข้อยบ่กล้าชิมนะขนาด
ให้ว่าก็บ่จ้างคนป่น
ขนาดแม่เสี่ยวยังบ่กล้ากิน
อืมเขาบ่กินได้แค่ว่าเออซื้อนกแม่งแค่ข่อยบ่ใกล้ข่อยย้าน
น้องบ่กินนก
บอกบึกสังเกตเบิ่งนกกบนั่นแหละ
กบบ่
อืม
อืมคันขากบ่จัก
บอกแล้ว
ข่อยว่านกไม้ข่อยบ่ใกล้ได้ข่อยบ่ อืมข่อยบ่เอาแล้วนก
ถ้าอยากกินยังเนาะได้ละมื้ออะ
อืมเขาเปิ้นเขียดอยู่ฮักบ่กินลงไปแล้วบ่เอาบ่เอาบ่อยากว่ะ ขึ้นหากินได้ไหมว่ะ แกงเฮ็ดบดกระแดงใส่หัววายไปนั่นเนาะแกงหน่อไม้ไปนั่นเนาะ
ไปซ่องมือกับบ่มี
อืมบ่มีเฮาบ่ทันได้ ไปสิทางมื้อใดก็ตื่นมาก็
คิดอยากกินแกงหน่อไม้แต่บ่มี
ทั้งมือก็หาสิทางให้มันเนี่ย วางมันตรงกลางก่อน อืมแล้วก็ผ้าก่อนก่อนเสื้อเอามากินง่ายๆจำนะฮะมาปลูกเอา
อืม
เอางามปลูก
อืม ยังบ่หลับ
ถ้า ถ้าให้ถ้าให้พระค้าพงก็จะเก่งน้ำไม่นะ
จ้าปัญหาน่ะกินทำไม
นะคะเขาเขาก็ตัดแล้วไปแต่กำลังมามาทำทำตรง ถ้ากำลังอีกจักมือ
น้ำมันเจ้าจะเอาให้ใจยัง
แล้วก็ข้าปรุงหมด ไม่ได้มันอยากอีลิจังเธอแกงน้ำมันจุดคือเห็ดโต๊ะไว้
มาโจด อ๋อ
ว่าไปหามาเห็ดโต๊ะไว้
อืม เขาแก่บ้างเลยมาโจด
อืม ตอนนั้นมันลายแล้วไปหามือหนึ่งยังไงโต๊ะ
เมื่อยข้างกับไตได้เกี่ยวหนัง
เขาว่าเป็นนั่งเปลืองเขา
ดูมันจะเสือ
เมื่อแต่เผาเขานั่งบ่ยังนั่งเขาว่าเขา นั่งยำบ่ได้
สามีนักว่าเห็ดสองความหรือสามความ
โอ้ยกันว่าเนี่ยนะกันอยากเห็นความเดียวก็ได้แต่ว่า กันว่าว่าปั่นนะจะเห็นยังไรความ ยัดเข้าไปจนตาโสดผู้
มาไหน
กินให้เบิ่งนี่
กินแล้วได้มึงหนึ่งนี่หมด
บ่
ส้มหมูเกิดยังไม่ส้มอยู่บ่ บ่แซ่บ
สมมุติ
หมูตลาด มันบ่คือของในในบ้านยายเกลือเราเห็นแซ่บ
มัน บ่แม่นหมูเศร้าหายใจบ่มันจังบ่แซ่บ
ไปตามบ่เพชรบ่มีในมันบ่เผ็ดดอกกัดกัดอ่ะ
ขึ้นรถหนา เป็นตะนางมัน แกงกูโด ต้องปิ้งไว้แต่เฮิงนะ
ปิ้งเลยบ่
อืม มันไม่ได้ดิบได้น่ะมันชุบอ่ะ
อย่าว่าได้ห่อตำ เหงาแค่แบบแค่เอามาสำก่อนคือไข่เป้นะ
ทำเหือ เนื้อเนื้อไปแต่อีซี่มาจริง ไม่ต้องมัน
ฮะ อืม มื้อนั้นมาเอาไปกินจนเบิด
อืม
ไม่งั้นก็ไปกล่องห่อหมูแล้ว
อืม
อืมบ่ให้มันกิน
มันบ่กินบ่
กินเอาบ่ให้มันกิน
มันเป็นยัง
ยันหมูบ่หายใจ
อ๋อ
ยันเขาห่อจนหมูบ่หายใจ
อืม มันติดโรค
อืม ว่าอีแขกเอามาขายอยู่
มีเพิ่นขาคายเหรอ
อืมมันขาขาย หมูมันเป็นราคาเป็นขาขายเอา
อืม
แต่ว่ามันขึ้นแล้วคือว่าโลสี่สิบพันแล้วมันครับ อืม คือจะเอา
บุกน้ำพวก เลี้ยงหมูกันเนาะ
อืม เห็นบ่ เรื่องหมูกับอาหารแพง
อืม
ขายหมูไปถูก
พ่อค่ะ ทำอะไรก็ลงทุน
เขาเบิดบะจุกเอาเด้อนี่
ก็คือบะหมี่เราเลี้ยงไก่แล้วต่อ ว่าอาหารแต่กระสอบละห้าร้อยกว่าบาท
ใครเมื่อต้องว่าแบบ
ไทยเป็นไม่แบบ สี่ห้าสิบหกเจ็ดสิบ บริคาอืม ว่าอาหาร
ใครคือได้บ่ของอาหาร
ง่วง
ใครจักร้อยป่ะนี่
ไก่จะไปหกเจ็ดสิบหรอ หรอวะ
เขาขายแต่สไลด์ไปนี่ใครแต่ละร้อยอ่ะร้อยเก้าบ่ ร้อยร้อย
เก้าบาทมั้ง
แต่ถ้ามันกิน
มันบ่ไหวดอกบ้านเฮานั่น
มันกินไปมันกับไข่เนาะ
อืม ลงทุนเลี้ยงหยังกับหัวเอาห้องอาหารเพราะเพื่อมาฮอดบ้านเฮาน่ะมันแพง
กินไปมันกับไข่ แต่เก่านี่มาอาหาร
เปลี่ยนเสร็จก็จะพากันไปไหนอีกเหรอคะ
ไม่รู้จะ
มันไปไหนน้องไหม
ถ้าคิดจะไปไหนก็พาไปค่ะ
ไปขุดกบอะ
ค่ะ นายลี
แต่มา
นายลีโอสนุกขุดกบนางจะไปขุดกบ
ปะแต่ได้เต็มของอยู่ปะนี่
เต็มหูสิมานบ่คะ ยามเก้าบ่ แต่ว่าสิไปทงใหม่ ไปติดตามคลิปหน้าแล้วกันพี่น้อง คลิปขุดกบ หรือจะไปลงเตา ก็ว่าไปนะคะ
นี่ไปขุดกบก็ไปหากบมาเขียด
แต่ว่าคืมเลยเนาะมื้อนี้ก็บ่แดดเด้อพี่น้อง
ไปไหน ลงห้วยหรือขุดทุ่งนา
ไปแล้วครับพี่น้องติดตามคลิปหน้า
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ถ้าลงห้วยนะได้อยู่เขตนานะแต่